โอ้ยมีฝ้าไม่มีกระไม่มีอะไรด่างดำให้เห็นเลย สวยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็นำท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลหนองช้างอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราข้างหลังนี้ก็คือพุทรานมสดของเราคือวันนี้เรานำท่านผู้ชมมามุดมุ้งบายนมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา พบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์เข้าไปแล้วประทับใจแบบไหน
ครับสวัสดีครับ ผมไอพ่อน้องแอนครับชาวบ้านเขาเรียกพ่อน้องแอนชื่อจริงก็นายแพงครับจันสอนจักรครับ
พุทรานมสดที่เรามองเห็นอยู่พื้นที่กี่ไร่ครับพี่
ตอนนี้ปลูกอยู่ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมหาศาลแบบนี้เนี่ยปุ๊บนี่ลูกดกมากครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่
ทำอย่างไรถึงมาปลูกพุทราพี่มีแนวความคิดแบบไหน
อ่า กับเปลี่ยนใจ
ก็แถว แถวแถวบ้านเรามีคนปลูกเยอะ พอดีเราก็มีแผงที่ขายได้ผลไม้รวม
อ๋อ
พื้นที่เรามีก็เลยลองปลูกดู
พุทรานมสดนี่ของเราส่งออกหรือขายเฉพาะในพื้นบ้านของเรา
มีส่งออกด้วยแล้วก็ขายตลาดไทยกับสี่มุมเมือง
พี่มีแนวความคิดอย่างไรว่ามีตลาดผู้บริโภคนี่เยอะหรือน้อยเราถึงกล้าลงยี่สิบสี่ไร่
อ๋อ ตอนนี้เราคือเราขายส่งอยู่แล้ว เราพอรู้ว่าตลาดต้องการแบบไหน
ครับ
ต้องการรองรับ
อืม
เพราะว่าเราก็รองรับตัวเองได้ เพราะเราขายส่งอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็เลยมีตลาดรองรับ แล้วก็เพื่อนๆเขาก็ทำกันอยู่ แล้วก็ลองดู
พี่มีแนวความคิดยังไงถึงได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์
อ๋อ ตอนนี้มันก็เขาแนะนำมาเราก็ลองดูเพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มปีที่สาม
ครับ
เขาแนะนำแล้วก็ลองใช้ดู เออโอเค
อืม
มันเห็นผลดีแล้วก็ใช้ต่อ
อืม
เป็นปีที่สอง ปีปีปีแรกเราก็ลองผิดลองถูก
ครับ
อ่า
อืม
ปีที่สองนี้เริ่มใช้มาก็คือตอนนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างเดียวเลย
ครับ ก็มีทีมงานเกษตรมือทองเนาะพี่เยาเนาะคนสวยเข้ามา
ใช่เกษตรมือทองเข้ามาดูที่สวนแล้วก็แนะนำแล้วก็ลองใช้ดู
ค่ะ
ถ้าพี่เยาไม่เข้ามาเนี่ยพุทราจะไม่สวยขนาดนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ อ่า
<laughs>
<laughs> เราเราถามว่าสูตรชุดบำรุงทางทางใบ
ครับ
ตรงนี้สะสมอาหารทางของลูกของพุทราตอนเนี้ยค่ะ ประทับใจตัวไหนของสินค้าของยูนิไลฟ์ของเรา
ตัวไหนดีนะตัวนี้
ครับ
แล้วก็ก็ดีทุกตัวนะ ก็ก็ใช้มาที่เขาจัดมาให้แล้วก็ใช้เป็นชุด
ครับ
ส่วนมากจะใช้เป็นชุดควบคุมกันไป
แสดงว่าใช้หมดทุกตัว
ทุกตัวของของบริษัทเรา
ผลผลิตเลยโดกออกมาเป็นลูกองุ่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นลูกองุ่นเลย
ดกจริงๆสวยด้วยสวยสวย
โดกจริงๆ การันตีได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช้แล้วเป็นยังไงไซส์ของพุทราพี่
ไซส์ก็ลูกตัวดีผิวสวย ลูกใหญ่จัมโบ้ดี
อืม
ได้ทุกไซส์ก็ผิวพรรณสวยนะ
เบอร์โบเยอะไหม
จัมโบ้
จัมโบ้เยอะอยู่นะ แล้วก็เบอร์ส่วนมากจะได้เป็นเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็โบ้
ครับ มีโบกับเบอร์หนึ่งอ๋อ
เบอร์หนึ่งจะใช้ใช้ไซส์ใหญ่ๆอยู่
ครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปในลักษณะผิวมันกรอบมันหวานมันเกลี้ยงหรือมันมีกี่รส
มันก็
เวลาเรารับประทานเข้าไปพี่
หวานกรอบดีนะได้ทุกรสมันก็ได้คุณภาพของผลผลิตด้วย
ใช่ ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
เป็นที่ต้องการของตลาด
นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ
ถ้างั้นไม่กล้าปลูกถึงยี่สิบสี่ไร่หรอก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
พันพันนิดๆครับ
อ่า
โอ้ย
พันกว่าต้นนิดๆหกคูณหก
ผมพูดโหลดลงมานะเนี่ย
ค่ะยี่สิบเจ็ดไร่เนี่ยตอนนี้เราเราเก็บกันได้ประมาณกี่ตันแล้วคะพี่แพง
ตอนนี้เพิ่งเริ่มเก็บเพิ่งเริ่มเก็บเก็บก็ได้ประมาณครับ
อืม
เกือบสิบตันแล้วครับเก็บมาสิบวันแล้วเพราะว่ามันเริ่มเริ่มจะเริ่มเก็บได้
ตอนนี้ ผลผลิตก็เริ่มออกเรื่อยๆ
แต่ก็เริ่มเริ่มจะเริ่มเก็บได้เยอะก็ประมาณอาทิตย์หน้า
ที่ผมมองเห็นอยู่นี้สภาพสวนสวยมากครับท่านผู้ชม ยอดออกดอกออกแล้วก็มีลูกเล็กด้วย
ใช่ใช่คนเก็บต้องเก็บเป็นต้องดูเป็นว่าลูกไหนแก่ลูกไหนที่เก็บได้
ใช่ ถ้าเป็นผมรูดอย่างเดียวเลย ผมขารูด <laughs> เนาะในเรื่องของพุทราเนี่ยอยากให้พี่แพงนำชมสวนหน่อยว่าพุทรานมสดของเราเวลาบายแล้วมันนุ่มไหมกรอบไหม
ได้ได้ครับ
หวานไหม
ครับครับ
นะครับผิวมันเกลี้ยงขนาดไหนนะครับกลเม็ดเคล็ดลับอยู่ที่พี่แพงในการจัดการสวนครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะตามมาค่ะ
เชิญครับผม
อันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ตอนนี้สักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราเราจะเก็บอยู่ช่วงกี่กี่เปอร์เซ็นต์
เก็บเกือบเก้าสิบครับเพราะว่าถ้าเก็บนั้นจะรูปรสชาติจะไม่ได้ครับ
ประมาณเก้าสิบ ค่ะระยะห่างเราปลูกกันห่างกันกี่เมตรคะพี่แพง
ตัวที่สวนเราทำเป็นพื้นที่เราพอได้ก็หกคูณหกครับ
เดินเลยค่ะพี่แพงเดินเดิน อันนี้ทรงพุ่มเขายังยัง
ยังเล็กอยู่ครับปีที่
ยังเล็กอยู่เพราะว่าอายุเขา
ครับ
สาม
ยังน้อยปีที่สาม
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดประมาณนะเกือบสิบปีนะเขาจะแผ่
ถ้าถ้าสิบปีเดิน
ชนชนกันเลยล่ะ
ครับ
ไม่ได้แล้วครับเต็มเปี้ยเลย
เดินไม่ได้แล้ว ค่ะ
ตอนนี้ทรงพุ่มเรายังเล็กอยู่
อันนี้เป็น ไม่ใช่องุ่นนะคะเป็นพุทรานะคะเราเราเราก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมเราเข้า
<laughs>
เราเข้าสวนผิดไหม
ครับ
นึกว่าเป็นเข้าสวนองุ่นค่ะ
ครับ
อันนี้กำลังนั่น
ดู ดูสภาพแปลงครับท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้มีมีหลายรุ่นนะ
ครับ
มีหลายรุ่นครับประมาณ
คะจะมีหลายรุ่น
นี่
สักสามรุ่นครับเก็บ
ครับ
สามรุ่น
ยาวเก็บยาวถึงประมาณสัก มกราคมกุมภามีนามีนาเกือบเมษาครับ
ครับ
นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์นะคะ
ครับ
ผิวสวย
ผิวสวยด้วยอันนี้ดูที่เพื่อนๆ อ่าผิวสวยด้วยใสใกล้เคียงกับวัยรุ่นเลยนะสาวสิบเจ็ดสิบแปดเลยเนาะโอ้ยไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีอะไรด่างดำให้เห็นเลยสวยค่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่าเดินเดิน
ก้านแข็งแรงอยู่ได้ดกยังไงก็ได้
ก้านแข็งแรงขั้วเหนียวไม่มีรอยแตก
ขั้วเหนียวก้านแข็งแรงอยู่ได้ครับไม่มีรอยแตกครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่า ตัวสะสะสมอาหารได้ดีด้วย อืมดู
ป๊าดตัวบักท่านคือโคตรดกเห็นไหม
อืม
โคตรดกครับท่านผู้ชม
ค่ะอ่าแต่
ติดทุกลูกติดทุกช่อ
ปัญหาไอ้เรื่องโรคแมลงมีไหมคะพี่แพง
มีนิดๆหน่อยๆครับเราต้องดูแลพวกไอ้ตัดหญ้าตัดอะไรให้เรียบร้อยครับอย่าให้มีหญ้ามีอะไรเยอะ
อืมเป็นแหล่งเป็นแหล่งซ่องสุมของ
ถูกต้อง
โรคกับแมลงเนาะ
หนอนกับอะไรมันจะอยู่กับต้นหญ้ากินหญ้าถ้าเราดูแลดีๆก็พอพอใช้ได้
ค่ะ ค่ะปัญหาของของโรคกับแมลงหลักๆมีที่แบบเป็นศัตรูของพุทรามีตัวไหนบ้างพี่
ถ้ากลางมุ้งไม่ค่อยมีแล้วนะส่วนมากก็พวกก่อนถ้าก่อนกลางก็เยอะเลยครับแมลงปีกแข็งแมงกินนูนพวกอะไรกินหมดแหละตอนเนี้ย
อ่ะก่อนก่อนก่อน อ่าพวกไรแดง
ไรแดงเพี้ยไฟถ้าเราไม่ดูแลแมลงวันทองก็จะเริ่มลงนิดนึง
ค่ะ อ่า อืม
ถ้ากางมุ้งก็ดีหน่อยไม่มี
ค่ะ แต่กองแต่กลางมุ้งยังไงก็ต้องล้างแปรงทุกคนต้องล้างแปรงไม่ล้างแปรงเจอแน่นอน
ล้างแปรงก่อน ก่อนก่อนก่อนกลางล้างกลางเสร็จล้างสองเที่ยว
อ่าใช่ใช่
ดูลักษณะของพุทรานะครับ จะมีหลายรุ่นนะครับ ยอดออกดอกออก ยอดออกดอกออกครับท่านผู้ชม
ชุดชุดนี้ชุด
ชุดใหม่ก็จะมี
ชุดนี้ชุดทำเงิน
ครับ ชุด
ชุดหลัง
ชุดทำเงิน ผิวจะย่นย่นเขาเตรียมขยายแล้วครับท่านผู้ชมจะย่นย่นแบบนี้ลักษณะ
ต้องเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยาให้อยู่ชุดชุดนี้จะเป็นราคาหน่อยเพราะว่าชุดหลัง
ครับ ครับ แต่เป็นชุดหลัง ชุดหลังนี้จะทมราคาครับท่านผู้ชม
อันนี้จะแย่งแม่ค้าแม่ค้าจะแย่งกัน
ชุดนี้จะออกช่วงไหนคะ
ตอนนี้ประมาณไปปลายเดือนมีนา ตอนนี้ชุดแย่งกันก่อนที่เงาะจะออก
ใช่
อืม
แม่ค้าต้องการชุดเนี้ย
เพราะว่า
ยืดยืดระยะการเก็บเกี่ยวนานถึงเมษาไหมคะ
มันน่าจะหมดประมาณกลางเดือนเมษาเพราะมันมันเป็นที่แปลงนะบางแปลงก็ไม่มีของเรามันจะทำชุดนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ทำชุดนี้ให้ออก ออกชุดหลังด้วยเพราะเราจะเก็บไม่ใช่แบบ
อืม
แสดงว่า
เก็บเก็บครั้งเดียวเสร็จหมด
การสะสมอาหารปุ๋ยต้องถึง
ต้องสม่ำเสมอครับ
ต้องมาสม่ำเสมอ
ครับ
ใส่กี่วันครั้งครับพี่นี่
ปุ๋ยที่นี่จะใส่ประมาณสิบวันครั้ง
ครับสิบวันครั้งหนึ่งเนาะ
สิบวันครั้งแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบด้วย
ให้ปุ๋ยทางใบด้วย
แต่น้ำเราจะตอนนี้เราจะให้ให้น้ำทุกวัน
ทางใบเราเราพ่นกี่วันครั้งครับพี่ตัวนี้
ทางใบ สิบห้าวันครั้งครับ
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ครับเพราะว่าเราใส่สลับกับปุ๋ยข้างล่างด้วย
อืม
ข้างล่างเราก็เว้นไม่ให้ไม่ให้ตรงกัน
ค่ะ
ข้างล่างเราจะให้ก่อนแล้วก็สลับกันใช่
ทั้งทางดินทางใบสลับกัน
เพราะว่าเนี่ยให้ทางดินแล้วก็กระตุ้นให้ยอดออกดอกออก ให้ระบบรากออกเพื่อจะกินปุ๋ยด้วย
ใช่ถ้าถ้าถ้าออกลูกนี้เราต้องเน้นเขาบอกก็ต้องให้เน้นให้ให้ใบเดินด้วยยอดเดือนด้วย
อืมยอดเดินลูก
แต่เราไม่ไม่เน้น
ครับ
เข้ามา
ไม่เน้นไม่เน้นดอกแล้วเรา
ครับเพื่อการสังเคราะห์แสงนะพี่เนาะ
ต้องให้ ใช่ต้องมีใบ
แล้วก็การสะสมอาหาร
ปุ๋ยก็สลับตอนนี้เราก็ใช้สูตรเสมออยู่
ครับ
ค่ะ
ปีหน้าเราจะทำให้เต็มหน่อยปีนี้ก็อยู่ตั้งเป้าหมายอยู่ที่สักร้อยตัน
อ้าว
ยี่สิบเจ็ดไร่ร้อยตันครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เยอะนะครับ
ป
ร้อยตันีแค่เข่งเดียวเอง
ที่แล้วมันปีที่แล้วเราเพิ่งจะทำไม่ได้ทำเยอะปีที่แล้วได้แค่ประมาณหกสิบตัน
<laughs> อ๋อ
แต่ปีนี้เราคิดว่าน่าจะได้ร้อยร้อยน่าจะได้
หก หกสิบตันกี่ไร่ตรงนั้นน่ะ
ก็ส่วนนี้แหละแต่ต้นมันเล็กอยู่เพราะปีที่สองเนาะปี
ครับ
อ๋อ
นี้ปี
ครับ
ใช่เราเราเข้ามาเมื่อปีที่แล้วยังเล็กๆอยู่ส่วนนู้น
ที่สาม มันเล็กอยู่
ครับ
ยังนั้น
นี่ถ้าตอใหญ่มันก็พุ่มมันจะใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าตอนนี้จะสมบูรณ์หน่อย สามปีแต่ตอตอใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ลักษณะการทำค้างนี่ก็เป็นลวดเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้ลวดกับเหล็กแป๊บครับกันสนิมเหล็กกับวันไหนหมดเลย ที่สวนจะทำไม่มีไม้แล้ว
ลวดกันสนิมแล้วก็ครั้งเดียวจบ
ก็แล้วก็คิดว่า <laughs> ครั้งเดียวให้ได้นานๆหน่อยเพราะว่าลงทุนทีเดียวเลย
<laughs> เนาะ ดกคัก
เราเดิน
ดูหมด
วนกลับเลย
ดูดูลักษณะของลูกครับท่านผู้ชม
มันดกทุกต้นอ่ะไม่รู้ไม่ไม่รู้จะเลือกต้นไหน
ดกทุกต้น ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยยาเขาดีใช่ไหม
<laughs> อืม อ่าปุ๋ยยาดี
ปุ๋ยยาดี
การสะสมดีเหรอคะ
ปีนี้ยังไงเราก็น่าจะผ่านนะ
การจัดการแบบมืออาชีพเนาะพี่เพียงเนาะ
พุ่มหนึ่งก็น่าจะได้ขั้นต่ำกว่าน่าจะได้เกินเกินร้อยโลแล้ว ตอนตอนนี้เก็บ แค่คัดเก็บไปก็ ยืนพื้นวันละตันนะได้อยู่
อืม
ตันหนึ่งแค่มันเริ่มเริ่มเก็บนะยังไม่ได้เต็มที่
ครับ
จัมโบ้
นะ
จัมโบ้รู้สึกจะเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวไปเอาโซนนี้ติดไปแล้วเดี๋ยวแต่โซนนู้นใช่ไหมคะ
จัมจัมโบ้เคล็ดออกก่อนเพราะว่าเป็นชุดแรก
อืม
ของเราเก็บไปเรื่อยๆได้หลายชุด
เนี่ยไซส์ไซส์นี้สวยมาก
อันนี้เออก็ต้องสวยเนี่ย
เนี่ย
ใช้อ่าใช้ใช้นี้ขยาย
ไซส์ไซส์แบบนี้เนี่ยขยายเป็นไซส์โบได้
ใช้โบได้
เนี่ยตัวนี้นะ ถ้าย่นๆแบบนี้เนี่ยการันตีได้เป็นไซส์โบ
น้ำอย่าให้ขาด
น้ำอย่าให้ขาด
ปุ๋ยยาอยู่ได้
น้ำอย่าให้ขาดปุ๋ยยาก็อย่าให้ขาดเงินก็อย่าให้ขาด
ที่สวนดีนิดนึงระบบน้ำน้ำเยอะ
ครับ ครับ น้ำเยอะเงินเยอะ ถ้าเงินไม่เยอะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม
มีสองอย่าง
<laughs> ผลิตพุทรา
มี มีอยู่สองอย่างครับ ต้องดูแลดูดิ
<laughs>
การดูแลการจัดการ
คนกับตัง
ไม่ต้องไปไหนครับอยู่ในสวนอย่างเดียว
แง่งเขาอยู่หันน่ะตีแง่งอยู่หันน่ะตี
สวยมากครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ ถ้ามองเห็นผลผลิตออกมาแบบนี้ก็ภูมิใจเนาะพี่
มัน
ชื่นใจ
แพงเนาะ
ภูมิใจครับภูมิใจชื่น
ไม่จะไปไหนชื่น
ครับ
ใจไม่ต้องไปไหนเราต้องชื่นใจอยู่กับเขา
ใจด้วย ต้องพูดกับเขาทุกวันทุกวันเลย
เปิดเพลงให้ฟังทุกวัน
เปิดเพลงเห็นไหม
ในในเรื่องของผลนี่
นะ มัน เราทำผลผลิตออกมาแล้วก็ภูมิใจแล้วก็อยู่มีความสุข
พี่แพงบอกถ้าใครอยากกินก็เข้ามาชิมได้เลยนะครับชิมฟรีนะครับจ่ายตังค์ข้างนอก
เนี่ย ชุดนี้ ถ้ากินไม่เยอะได้ครับไม่ถึงกิโลฟรีครับ
<laughs> ถ้าใครอยากกินเหมารถมาได้นะครับ <laughs> ถ้างั้นก็โทรมาหาพี่แพงเองเดี๋ยวพี่แพงส่งนะครับ
บริการส่งได้ครับ
บริการส่งได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แพงมากนะครับที่ ให้เทคนิคดีๆและก็ทักษะในการผลิตพุทราของเรา ทำอย่างไรในพุทรายี่สิบเจ็ดไร่จะได้หนึ่งร้อยตันวันนี้เราก็มีโจทย์ที่ตอบออกมาแล้วนะครับ
มีมีคนแนะนำดีๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคือใช้
ครับ ครับ ครับ
ประทับใจผลิตภัณฑ์ของเราไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาดูแลเองนะคะอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเราด้วย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าเป็นทีมเกษตรมือทองทาง Youtube ทาง Facebook หรือเพจกลุ่มชมรมผู้ปลูกพุทรา
อ่า ครับ
นะคะกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ให้ให้พี่แพงฝากเบอร์โทรไว้อีกสักนิดหนึ่งพี่
ค่ะ
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด ห้า เก้าครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
ยินดีต้อนรับครับ
วันนี้
มีอะไรก็คุยกันได้
ครับ วันนี้ผมพระเยศรีพาเลาะสวนนะครับปฏิญญากุศโลนักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลของเราแล้วก็ทีมงาน
พร้อมด้วยทีมเกษตรมือทองค่ะ
เกษตรมือทองของเรานะครับก็นำท่านผู้ชมมาพบกับพี่แพงแล้วเทคนิคดีๆนะครับวันนี้ก็จะขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ